สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ซึ้งน้ำตาแตก จาพนมหอบเงินก้อน 50 ล้านพาลูกภรรยากลับมาขอขมาแม่ ก่อนหน้านี้หลายปีสองครอบครัวเคยมีปัญหาว้าวุ่นสถานเมืองมาแล้วในที่สุดเวลาก็ช่วยรักษาเยียวยาได้จริง จาพนมยีรัมย์ซุปเปอร์สตาร์นักบู๊ระดับโลกควงภรรยายังแจ่มบุ้งกีปิยรัตน์พร้อมลูกสาวสองคนสุดน่ารักน้องจอมขวัญและน้องเรือนแก้วพร้อมแม่ยายคุณแตนวรรณาสุรวิทยานนท์ไปทำพิธีขอขมากับคุณรินยีรามคุณแม่ของ จาพนมถึงที่บ้านเกิดแถวบ้านโคกสูงตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก่อนหน้านั้น1วัน จาพนมพร้อมคณะแวะพักที่รีสอร์ทแถวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ได้ตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ตี 5เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปพอไปถึงบ้านแล้ว จาพนมก็รีบรุดก้มกราบเท้าแล้วนำพวงมาลัยมามอบให้คุณแม่รินยีรำและมอบของต่างๆมากมายพร้อมของขวัญพิเศษเป็นไม้เท้าที่มีปุ่มไฟส่องแสงได้จะได้ส่องทางให้ชัดเวลาเดินยามมืดค่ำช่วงนี้ซาบซึ้งน้ำตาไหลกันไปเพราะ จาพนมได้ควักหัวใจออกมาพูดคุยปรับความเข้าใจถึงสิ่งที่เคยค้างคาในใจที่เกิดขึ้นในอดีตหลังจบงานแล้ว จาพนมได้เปิดใจเป็นพิเศษด้วยน้ำเสียงสดใสมีความสุขสุดๆโดยเจ้าตัวกล่าวว่าวันนี้เป็นวันที่รอคอยเลยอย่างที่ภาพเราเห็นออกมาอธิบายหมดแล้วแหละเจ้าตัวเล่าไปพร้อมน้ำตาคลอทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นวิบากกรรมตอนนี้เรามองไปข้างหน้าวันนี้ได้พาครอบครัวพาลูกพาแฟนไปไหว้พระที่อยู่ที่บ้านของเราคือคุณแม่รินถือว่าเป็นบุญของเราแล้วได้ทำตามประเพณีที่สืบทอดกันมานานได้รับพรจากแม่เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้เห็นอกเห็นใจกันเป็นพลังเป็นกำลังใจที่มีให้กันและกันหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วทุกอย่างต้องใช้เวลาเนอะบุญได้เปิดแล้วในวันนี้ก็จะช่วยผลักดันเราให้ปฏิบัติงานในสายอาชีพการงานต่อไปเจ้าตัวพูดพร้อมหัวเราะอีกว่าสะพานมันได้เชื่อมโยงกันสนิทแล้ว happy ending หลายเรื่องเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ทั้งหมดอยู่ที่ใจนะระยะทางพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์คนตอนนี้ไม่มีอะไรกันแล้วมีความสุขปลื้มใจที่สุดแล้วก็ลุยกันต่อไปชีวิตคนเรามีทั้งมืดแล้วสว่างทั้งผมเองและทุกคนก็ต้องมีมืดมีสว่างที่ต้องเจอวันนี้ทุกคนก็อิ่มใจกันมีแต่รอยยิ้มหลานทั้งสองน้องจอมขวัญน้องเรือนแก้วก็เข้าไปไหว้กราบแม่รินหลานมันน่ารักไวๆแล้วเข้ามากอดกอดแม่รินก็น้ำตาไหลความสุขของคนเฒ่าคนแก่ก็คือการมองที่อนาคตของลูกหลานกันแล้วตอนนี้ก็คงจะคิดถึงหลานๆกันแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ